เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Seal Mobile อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปใน part นี้เนี่ยก็จะเป็นการมาประชาสัมพันธ์นะครับว่าตัวเกม Seal Mobile เนี่ยกำลังจะเปิดในส่วนของเอ่อโซน ซี เราแล้วนะครับ รวมถึง store ไทยด้วย แน่นอนว่าจะมีภาษาไทยมาแน่ๆนะครับ นับไปอีกสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ตัวเกมนี้เปิดแน่นอน ส่วนใครที่อดใจไม่ไหวนะครับ อยากจะเล่นก่อน อยากจะมาศึกษาระบบก่อนนะครับ ผมก็จะมีลิงก์โหลดนะครับของในส่วนของ store ไต้หวันไว้ให้อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับต้องบอกว่า Seal เวอร์ชันนี้เนี่ยมันเหมือนในส่วนของ พี ซี มากที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการเล่นระบบการอัพ status หรือว่าพวกสกง skill ต่างๆนะครับ อาจจะมีบางส่วนบางจุดที่มันไม่ได้เหมือน พี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องเข้าใจทางตัวเกมด้วยนะครับ เขาปรับให้มันเล่นในส่วนของเวอร์ชันมือถือง่ายขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศอื่นๆของตัวเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าเลือกตัวละครก่อนนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยเขาจะมีให้เรามาทำการปรับแต่งตัวละครได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนเพศได้นะ ว่าเราจะเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำการเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ ตามนี้นะทรงผมอาจจะมีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีเท่านี้แหละนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับนี่ผู้หญิงก็จะออกแนวน่ารักประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะอ่าใครที่แบบเป็นแฟนๆเกม Seal อยู่แล้วนะครับ ผมบอกแล้วว่าคุณน่าจะชอบนะเวอร์ชันนี้นะครับผมเออคือมันได้กลิ่นอายของแบบเกม Seal ในเวอร์ชัน พี ซี มาเต็มที่ทีเดียวนะนะครับผมอาจจะได้มาไม่หมดก็ตามทีนะครับทีนี้อ่าสมมุติว่าเราเลือกเสร็จแล้วเนาะนะครับมันก็จะมีในส่วนของคลาสเพิ่มเติมด้วยนะตรงนี้นะครับตัวเกมเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยจะมีคลาสทั้งหมดเอ่อหกคลาสด้วยกันนะครับก็จะมีเอ่อรวมทั้ง beginner ด้วยนะนะครับผมเนี่ยคลาสแรกก็จะเป็น beginner นะครับแน่นอนว่าเราเลือกตัวละครมาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น beginner ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาเป็น priest นะครับ cleric ประมาณนี้นะครับผมนี่นะอ่าส่วนต่อมาก็จะเป็น knight นะครับนี่เลยนะครับผมอืมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเป็น mage นะครับอันนี้นะนะครับสายต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น warrior นะครับผมนี่เลยอ่าสายสุดท้ายนะครับก็จะเป็น jester นะครับหรือว่า clown นั่นเองนะครับผมนี่นะประมาณนี้ซึ่งสายนี้ผมได้ทำการเล่นอยู่นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าในส่วนของสาย clown เนี่ยนะครับใครที่อยากจะมาเล่น INT ล้วนเนี่ยอันนี้ไม่มีนะทุกคนไอตัวสายเนี้ยนะครับแนะนำให้ลง con ล้วนไปเลยนะครับหรือไม่ก็ con ผสมกับ เอส ที อาร์ ดีกว่านะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะมีชุดให้เรามาลองเปลี่ยนด้วยนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำการตั้งชื่อนะครับแล้วก็กด start เกมเข้าไปประมาณนี้ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในตัวเมืองนะครับดูนะหมุนรอบๆดูนะครับเห็นไหมในส่วนของตัวแผนที่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับแล้วก็ ถือว่าเหมือนเวอร์ชัน พี ซี มากทีเดียวนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเดินสำรวจดูเห็นไหมฮะเราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับที่ออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็กดขยายแผนที่ตรงนี้เข้ามานะครับเนี่ยเห็นไหมแผนที่จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีจุด warp ออกไปด้านนอกนะครับเจอกับ monster ต่างๆนะครับเรียกว่าตัวเกมนี้เป็นแบบ Open World เลยนะครับส่วน เอ็น พี ซี เนี่ยนะฮะเราอยากจะไปซื้อยานะครับหรือว่าอยากจะไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยเราก็กดเข้ามาดูตรงนี้ครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า เอ็น พี ซี ซื้อยาซื้อตรงไหนนะครับเนี่ยแล้วกดไปเลยครับแล้วมันก็จะวิ่งไปนะครับเพื่อที่จะไปซื้อยาเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ครับจะมียาขายนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะเกมนี้นะครับยาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับเออเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับสังเกตนะครับจะมีแบบแปลนพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยแบบแปลนในส่วนของการทำชุดอะไรต่างๆนะครับผมอ่าเรามาซื้อได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีแบบแปลนค่อนข้างเยอะนะครับก็ใช้เงินด้านบนนะครับเงินด้านบนตรงนี้เราหาได้จากเอ่อเวลาไปตี monster หรือว่าทำ quest อะไรต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคส่วนเอ่อ item พวกนี้เราก็ขายได้นะนะครับถ้าเกิดเราอยากจะขายเราก็กดขายไปได้เลยเห็นไหมมันจะมีราคาบอกตรงนี้อยู่นะครับประมาณนี้หรือว่าจะทำการย่อยก็ได้นะครับผมอ่ามันก็จะมีให้เราย่อยเหมือนกันนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี quest นะตรงนี้ครับด้านซ้ายของจอเห็นไหมมันจะมี quest ให้เราไปรับนะครับผมแล้วก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี หรือว่าไปโจมตี monster ในแผนที่ต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมกดดูนะมันก็จะวิ่งไปอัตโนมัตินะครับสังเกตนะผมขี่ไอ้เจ้าเสือตรงนี้นะครับเสืออ้วนตุ้ยนุ้ยนะครับผม <laughs> เป็นเสือที่แบบน่ารักมากๆอ่ะตอนนี้ก็รับ quest ไปก่อนนะครับผมนี่กดรับ quest ไปนะครับนี่ level up แล้วเรียบร้อยนะครับรับ quest นี้เสร็จเมื่อกี้นี้ level up ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูหน่อยละกันนะว่าหลังจากที่ level up ไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างนะครับระบบมันจะค่อยๆปลดล็อกนะครับในหลายๆส่วนนะครับผมอย่างเช่นนะตอนนี้เนี่ยผมเลเวลยี่สิบแล้วนะครับผมจะสามารถรับชุดนะครับที่เป็นชุดแบบว่าเอ่อวัวนะครับเออเดี๋ยวก่อนนะนี่เลยกดรับชุดตรงนี้นะครับตรงอีเวนต์นะกดเข้ามานะครับแล้วก็มันจะมีแบบว่าเอ่อให้เรามาทำการรับของ login ในแต่ละวันนะครับมันจะมีแจกอยู่เห็นไหมตรงนี้นะครับอย่าลืมมารับด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ครับในส่วนของอีเวนต์ level up นะครับมันจะมีของมาแจกอย่างเช่นนะตรงนี้ผมเลเวลยี่สิบแล้วใช่ปะเนี่ยผมก็จะสามารถรับชุดวัวนี้ได้นะครับก็กดรับไปเลยนี่ผมก็จะได้ชุดวัวมาใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะชุดวัวนะครับผมทีนี้ไอตัวชุดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้กดเข้ามาตรงขีดสามขีดนะครับแล้วก็มาที่ costume นะครับตัวเกมนี้นะครับจะมีระบบ costume นะครับผมนี่เลยชุดวัวกดเข้ามาแล้วก็กดใส่นะครับปั๊บโอเคใส่เรียบร้อยนะครับผมให้มันโชว์ชุดนะไอตัวชุดเนี่ยมันจะสามารถทำการ craft ได้นะนะครับมันจะมีให้เรา craft หลายแบบมากๆเนี่ยมันยังมีชุดอีกเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งในส่วนของการ craft เนี่ยเวลาเราจะ craft นะครับอย่างที่ผมพาไปดูในร้านค้าเมื่อกี้เห็นป่ะมันจะมีแบบแปลนตรงนี้ขายด้วยนะครับถ้าเป็นชุดธรรมดานะนะครับแล้วก็ไอ้เจ้านี่ครับเราจะได้มาจากการย่อยนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับมันก็จะได้แบบเป็นแบบสุ่มมานะครับแล้วแต่ว่าเราจะได้สุ่มมาเป็นเอ่อของอันไหน นะครับเนี่ยให้เรามาทำการ craft นะครับพวกชุดอะไรพวกนี้นะครับผม ชุดไหนว่านี่นี่อย่างเช่นไอ้พวกหมวกพวกนี้นะครับเนี่ยผมไปย่อยชุดมานะครับแล้วมันก็จะได้ไอ้เจ้าตรงนี้มานะครับเอาไว้มาทำการเอ่อทำหมวกอะไรพวกนี้นี่ครับเห็นไหมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับชุดที่เราใส่อยู่นะเดี๋ยวก่อนกดอ่าเนี่ยครับย่อเข้ามาดูเห็นไหมฮะก็จะเอ่อเท่ๆแบบนี้ลงจากสัตว์หน่อยนะครับนี่ครับออกแนวน่ารักไปเลยอ่ะนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูอีกระบบหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่แบบว่าถ้าเกิดเราไปในพื้นที่ที่มันไกลๆนะครับมันจะสามารถทำการวาร์ปไปได้เลยนะครับอย่างเช่น quest นะตอนนี้นะครับที่มันจะให้ผมไปเนี่ยนะเนี่ยกดปุ๊บนะครับมันห่างประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรใช่ป่ะแล้วกดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงลูกศรเสร็จปุ๊บนะครับกดโอเคมันก็จะทำการวาร์ปนะครับนี่เห็นไหมฮะอ่ากำลังจะวาร์ปไปนะครับอ่ะเดี๋ยวรอมันวาร์ปไปเลย วาร์ปมาถึงจุดหมายเรียบร้อยนะครับก็คือจะมารับ quest เลยนั่นเองนะครับก็กดรับ quest ให้เรียบร้อยครับอ่านี่เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการวาร์ปมานะครับอันนี้จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เรามาจะเป็นอีกเมืองนึงเลยนะครับผมก็จะมี quest ให้เรามารับก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในส่วนของระบบการโจมตี monster กันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมรับ quest ก่อนแล้วกันโอเคปั๊บจัดไปครับนี่ส่ง quest ไปเรื่อยครับผมโอ้ห่างไปอีกสี่ร้อยกว่าเมตรอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะตอนนี้ก็วาร์ปมาอยู่ใน map พื้นที่ด้านนอกแล้วนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามี monster เยอะแยะมากมายนะครับในส่วนตรงนี้นะให้เราได้ทำการโจมตีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะทำการโจมตีมันให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็อย่าลืมนะครับกดมาติ๊กตรง quest นี้ด้วยนะมันจะได้แบบว่าทำ quest ไปด้วยเอ่อเก็บเลเวลไปด้วยนะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเวลาที่เราโจมตีใช่ไหมนะครับมันก็จะมีปุ่ม auto ตรงนี้นะครับให้เรากด auto ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของปุ่ม combo ตรงนี้ด้วยนะครับเรียกว่าระบบ combo เนี่ยช่วยได้เยอะนะเวลาที่เราจัดการกับ monster นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยกดปุ๊บอ่ะมันจะวิ่งไปโจมตี monster ใช่ปะประมาณนี้ครับปุ๊บไอตัวนี้นะครับมันจะเป็นการยิงไกลๆเนาะนะครับผมนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวผมเอามุมกล้องประมาณนี้นะครับเนี่ยการโจมตีจะเป็นประมาณนี้ครับสังเกตนะครับไอตัว combo เนี่ยมันจะกดอัตโนมัติให้เรานะครับผมอ่าถ้าเกิดเราอยากจะกดเองก็กดได้นะโดยการปิด auto ไปนะครับแล้วก็กดเองเอานะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าการที่เราจะกดเองเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะครับมันกดยากเอาเรื่องเหมือนกันนะนะครับเออถ้าจะให้มันติดอ่ะนะครับก็เอ่ออันนี้เนี่ยแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนว่าจะเลือกเป็นแบบ auto หรือว่าเลือกกดเองนะครับแต่ผมแนะนำก็ให้มัน auto ไปนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับเป็น skill นะครับเราสามารถที่จะกดใช้ได้นะครับ skill ตรงนี้เนี่ยมันจะแบบเป็น skill ที่เราต้องกดใช้เองนะนะครับในส่วนตรงนี้นะที่ด้านข้างไอตัว combo เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเกิดเรากดใช้ใช่ป่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการใช้ skill แบบนี้นะครับแต่ว่าตัว skill เนี่ยแล้วก็สามารถเอามาตั้งได้ตรงเอ่อตรงนี้นะนะครับช่องย่อยตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่ามันจะมีให้เรามาปรับตั้งค่าอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอ่อให้มันโจมตีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของ quest นี้นะฮะโอเคให้มันจัดการแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ ปั๊บโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ skill นะนะครับกดเข้ามาตรงนี้ครับขีดสามขีดนะครับแล้วก็ตัว skill จะอยู่อันนี้ใช่ไหมนะครับไอตัว skill เนี่ยนะครับมันจะมีให้เรามาทำการ craft ได้นะครับเนี่ย skill เยอะแยะเลยครับตรงนี้นะแต่ว่าการที่เราจะได้มาเนี่ยเราต้องทำการ craft มันก่อนนะครับผมด้วยการ craft เนี่ยเราจะต้องใช้ไอ้เจ้าตัวอันนี้ครับเนี่ยที่เป็นเอ่อสมุด skill นี้นะครับเรียกว่าเป็นเศษดีกว่าเนาะเศษสมุดนะครับซึ่งเศษตรงนี้เนี่ยได้จากไหนนะครับก็ได้จาก monster ทั่วๆไปที่เราไปโจมตีมันนั่นแหละนะครับมันจะ drop มาให้นะครับพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาทำการ craft ให้มันเป็น skill นั้นๆนะครับแล้วก็เลือกเอาว่าเราอยากจะได้ skill ไหนนะครับแค่นั้นเองนะครับสังเกตนะเวลาในส่วนของการ craft ในส่วนของ skill เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ craft ติดไม่ติดด้วยนะครับเนี่ยโอกาส craft ติดก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ว่าอีกเอ่อน้อยๆเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะนะครับก็มีโอกาสที่มันจะไม่ติดนึกออกไหมนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็น skill ที่มันแบบเออเนี่ยสูงๆนะครับมันใช้ไอ้เจ้านี่ค่อนข้างเยอะมากๆนะทุกคนดูดิใช้เป็นร้อยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา craft ไม่ติดมาเนี่ยโอ้โหอย่างเซ็งนะนะครับกว่าจะหามาได้ใช่ไหมนะครับผมเนี่ยมันก็จะมี skill หลายอันเลยนะครับผมเนี่ยให้เรามา craft นะครับเรียกว่าเยอะแยะมากมายต่อมาก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือระบบการอัพ status นั่นเองนะครับเราจะสามารถกดเข้ามาตรงขีดสามขีดก็ได้นะแบบนี้นะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับที่เป็นรูปหน้าคนใช่ปะหรือจะมาเลือกตรงด้านนอกตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยด้านบนตรงนี้ครับกดติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมี status แบบนี้ออกมานะครับผมซึ่งแต่ละสายอาชีพเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เราแบบอัพไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่ผมเล่นอยู่นะครับจะเป็นคลาส Jester ใช่ไหมนะครับ Jester เนี่ยเขาจะแนะนำให้เรามาอัพในส่วนของ Con นะครับกับ Luck นะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า Con มันช่วยเพิ่มอะไรนะครับพอเราอัพเสร็จปุ๊บนี่ฮะ Con มันจะช่วยเพิ่มในส่วนของ Attack ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มพวก Critical Hit ต่างๆนะครับส่วนไอตัว Luck เนี่ยนะครับมากดเข้ามาดู Luck ก็จะช่วยเพิ่ม Critical Hit นะครับสังเกตนะเวลาผมอัพ Luck นะครับเนี่ยสังเกตตรงเอ่อไอตัว Critical Hit นะครับที่มันเพิ่มมีบวกสองใช่ป่ะแล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Con เนี่ยนะครับเนี่ยมันจะบวกมาเอ่อแค่บวกหนึ่งนะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะเพิ่มในส่วนอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับจะเป็นประมาณนี้นะก็แนะนำว่าให้อัพตามที่ตัวเกมมาแนะนำนะครับผมอ่าหรือว่าอยากจะอัพในส่วนอื่นๆก็ได้นะแล้วแต่นะครับอย่างเช่นสายนี้เราจะอัพเป็น Con นะครับแล้วก็อัพเป็น เอส ที อาร์ ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า เอส ที อาร์ เนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวละครเนี่ยมันถึกขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มตรง Max เอช พี ขึ้นมานะครับแล้วก็เพิ่ม Attack เยอะกว่าปกติด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่คือจะเป็นระบบการอัพ status นะส่วนระบบต่อมานะครับก็จะเป็นระบบตรงนี้ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับไอตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะสามารถไปทำการเปิดกาชาก็ได้นะหรือว่าจะทำการ drop มาจาก monster ต่างๆที่เราไปโจมตีนั่นแหละนะครับอย่างเช่นนะตอนนี้ที่ผม drop มาได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งไอ้เจ้า ตัวพวกสัตว์พวกนี้เนี่ยนะครับเราสามารถมาทำการอัพเลเวลมันได้นะครับอย่างเช่นนี้เนี่ยเราก็อัพไปได้เลยครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีใช่ปะอัพเลเวลไปนะครับซึ่งเลเวลมันจะตันอยู่ในส่วนของตัวนี้เนี่ยนะครับที่เป็นระดับนี้นะครับมันจะตันอยู่ที่เอ่อเลเวลสิบนะเนี่ยอัพเข้าไปเห็นไหมอ่าเนี่ยมันจะตันเลเวลสิบนะครับทีนี้เราก็ต้องไปหาไอ้ตัวที่มันเหมือนกันมาอีกนะครับเพื่อที่จะมาทำการอัพดาวขึ้นไปนะครับแล้วพอเราอัพดาวขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถทำการแบบว่าเอ่อ evo tier ให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มันเปลี่ยนรูปร่างนะครับรูปร่างหน้าตาออกไปได้นะครับถ้าเกิดเราอยากจะเห็นภาพเนาะนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงเอ่อกาชาก่อนดีกว่าเนี่ยตรง summon นะครับอืมเนี่ยมันจะมีแบบนี้ครับเนี่ยเป็นตัวพวกสัตว์เลี้ยงนะครับหน้าตาถ้าเกิดว่าเรา evo ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับแต่ว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบสุ่มมาให้เรานะนะครับอันนี้ผมลองดูนะว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผมจะทำการเอ่อสุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นระบบกาชาแต่ว่ามันจะมีระบบที่จะให้เราทำการแบบว่าเอ่อไป evo มันได้นะครับอันนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนี่มาอุ้ย ยังไงครับโอ้นี่ได้ไข่นี้มาโอเคอยู่นะอันนี้นะครับโอเคได้ได้ได้นะครับ อ่ามาต่อปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคได้มาอีกเปล่า ปั๊บอุ้ยนี่ไงได้มาแล้วเนี่ยจะเป็นตัวประมาณนี้ครับหน้าตาของมันถ้าเกิดเราอยากจะอัพให้มันเป็นแบบดีกว่าเดิมก็เอาตัวที่มันเหมือนกันนะครับผมคลาสเหมือนกันนะครับแล้วค่อยเอามา evo อีกทีนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ่อตัวระบบสุ่ม costume นะนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันนะครับผมสุ่มมาเลยสิบครั้ง นี่เนี่ย ปึ๊บมาแล้วครับจะได้ชุดหรือเปล่าเอ่ย ฟู โอเค อุ้ยอุ้ยเหมือนจะได้ชุดดีว่ะ อู้ ว้าวอุ้ยมีสีม่วงๆมาด้วย เอาเรื่อง มาดิครับ อุ้ยไหนวะชุดอ๋อนี่ไงชุดดีๆมีอยู่นะครับตรงนี้ <laughs> เนี่ยแล้วก็จะมีในส่วนอื่นๆนะครับเนี่ยที่เป็นเศษนะครับเอาไว้ให้ไปเราเอ่อทำการรวบรวมแล้วก็ไปอัพชุดอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับเป็นประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบกาชานะระบบต่อมานะครับมาดูตรงระบบ combo นะครับอันนี้นะกดเข้ามาเลยนะครับผมไอตัวระบบ combo เนี่ยนะครับมันจะมีให้เรามาอัพเลเวลด้วยยิ่งเราอัพเลเวลตรงระบบ combo เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้การ combo ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเนี่ยเราจะได้ไอตัวสมุดตรงนี้มานะครับเรียกว่าเป็นเศษสมุดเนาะเพื่อที่จะเอามาอัพในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี combo เข้าไปนะครับอันนี้ผมอัพเลยแล้วกันนะครับอัพเข้าไปเลยนี่โอ้มันไม่ถึงว่ะอีกนิดเดียวจะถึงเลเวลห้านะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีให้เรามาปลดล็อกในส่วนของท่า combo อื่นเพิ่มเติมด้วยนะนี่อย่างเช่นนะตรงนี้ผมปลดล็อกไอ้เจ้านี่ได้ใช่ป่ะนะครับผมก็ปลดล็อกไปนะครับผมแล้วก็สามารถใส่ได้นะครับแต่ว่าสังเกตนะครับว่าเลเวลตรง combo เนี่ยมันแค่เลเวลหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ combo ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นใช้แบบว่าไอตัว combo ตัวแรกก่อนละกันนะครับสังเกตท่านะท่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับเวลาเรามัน โจมตีนะครับในส่วนของการ combo เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะท่านะครับ อันนี้จะเท่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าผมเอาอันนี้ก่อนละกันนะครับผมอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นระบบ combo นะครับ ยังมีอีกหลายส่วนนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถที่จะเอา skill ที่เรามีอยู่เนี่ยมาใส่ได้นะครับ ใส่ตรง combo ตรงนี้เข้าไปนะครับผมก็เลือกแล้วก็เอา skill มาใส่ ระบบสำคัญอีกระบบหนึ่งนะครับที่จะมีทุกเกมเลยนะ ก็คือระบบตลาดกลางนั่นเองนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลยครับอ่าในส่วนของตลาดกลางเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถมาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมต่างๆ ได้จากในนี้นะครับการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะใช้เป็นไอ้เจ้าเพชรแดงนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเรามีของเอามาวางขายนะครับแล้วก็เอามาวางขายได้เลยนะครับเราอาจจะมาดูก่อนนะครับว่าในตลาดเนี่ยเขาขายในราคาเท่าไหร่นะครับสังเกตว่าเขาจะขายแค่ของที่เป็นระดับสีม่วงขึ้นไปนะครับณตรงนี้ผมไม่มีเว้ยผมมีแบบของที่เป็นระดับแบบเออไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเนี่ยอุ้ยสีม่วงก็มีนะแต่ว่าผมใส่อยู่นะครับเนี่ยเนี่ยของที่ผมเอ่อขายได้ก็จะเป็นของพวกนี้นะเนี่ยเห็นป่ะกดลงมาครับแล้วก็กดตั้งราคาได้เลยนะครับแต่ตั้งไปก็ไม่มีคนซื้อหรอกนึกออกป่ะนะครับเพราะของพวกนี้มันหาง่ายนะครับแล้วก็ต้องไปหาของที่มันโอเคกว่านี้นะครับเออเอามาลงใส่นั่นเองนะครับตลาดกลางก็จะมีของเยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ยที่มีเขาเอามาวางขายอุ้ยปีกนะครับโอ้ปีกยังสวยแล้วว่ะ สี่พัน เพชรแดงนะครับเอาเรื่องเอาเรื่อง ส่วนตัวระบบอื่นๆนะครับก็จะมีปะปนกันไปนะครับมีทั้งระบบในส่วนของ field boss นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าพลังเราเยอะแล้วนะครับแล้วก็ไปทำการจัดการพวกบอสเหล่านี้ได้นะครับการที่เราจะไปจัดการเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินหาให้มันยุ่งยากนะครับกด fast ไปได้เลยนะครับมันจะ warp ไปนะครับแค่นั้นเลยนะแล้วก็จะมีระบบ dungeon นะครับอันนี้เลยนะเนี่ยครับผมระบบ dungeon ให้เราไปทำการลงหาของหา อี เอ็กซ์ พี หาเงินอะไรต่างๆนะครับมันจะมีให้เรามาลงหาของดีๆด้วยเห็นไหมแต่ว่าพลังเราก็ต้องเยอะด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมฮะมีของให้เราหาเยอะแยะมากมาย ส่วนอื่นๆนะครับก็ลองกดเข้ามาดูแล้วกันนะครับที่มันเป็นจุดแดงๆต่างๆนะครับวันนี้ผมจะเอาเป็นระบบคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะครับจริงๆมันยังมีมากกว่านี้นะฮะก็เล่นไปเรื่อยนะครับเอาไว้มันมาเปิดในส่วนของโซนบ้านเราอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมก็จะเล่นแน่ๆนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระเป๋าเราบ้างนะครับในกระเป๋าเนี่ยผมจะมีของมาเปิดอยู่นะนะครับที่มันมีแจกมาให้นี่ของพวกนี้มีอั่งเปานะครับมาแจกเราแล้วก็ลองเปิดดูนะครับนี่อ่าเห็นไหมฮะนะตรงนี้ใครที่เข้ามาเล่นในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับของเซิร์ฟไต้หวันมีอั่งเปาแจกด้วยนะครับนี่ครับกดเปิดไปได้แล้วเนี่ยปั๊บนี่เห็นไหมของดีๆนะอั่งเปาเขามาแจกอ่ะนะครับอย่าลืมมาลองดูอย่าลืมมาเปิดดูด้วยกันละกันนะฮะนี่ครับผมอุ้ยอั่งเปาสีทองว่ะเอาเรื่องอ่ะลองดูดิมันดีกว่าสีแดงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันปึ๊บ โอ้หุยได้มาร้อยเพชร เอาเรื่องครับผมอ่าใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็กล่องพวกนี้ครับเนี่ยแล้วก็มาเปิดนะนะครับผมนั้นมันมีให้เปิดนี่ฮะได้ของอะไรมาก็เลือกไปนะครับเนี่ยเลือกแล้วก็กดโอเคใส่ไปนะครับ นี่เรียบร้อย แต่ว่าผมน่าจะแบบอาวุธผมน่าจะดีกว่านะที่ผมได้อยู่นะตอนนี้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ในส่วนของตัวเกมนี้ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับส่วนใครที่เข้ามาเล่นแล้วมันยังเป็นภาษาจีนอยู่ยังไม่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะมีคลิปแยกมาสอนให้ใน อี พี ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไว้เท่านี้เพราะว่านะตรงนี้มันยาวเกินไปละนะครับไว้ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนถ้าผมบอกไม่ถูกไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะนะครับไปละสวัสดีทุกคนครับ